สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลที่เข้าตาครับบอลที่น่าต่อหรือบอลที่น่าเป็นรองหน้ารองเนี่ยมาฝากกันนะครับดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับทั้งทางเพจ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับเราจะไป 10,000 sub นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืม add ไลน์เข้าไปครับพักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับวงการมวยโด่งดังวงการบอลรู้จักกันดีครับเอาไปเริ่มที่บอลเป็นต่อที่น่าเชียร์ในค่ำคืนวันจันทร์นะครับผมชอบไปที่เกมเกาโชซาอิตาลีเลยครับเวลา 1:45 นะครับจ่าฝูงเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับโบโลญญามิลานเนี่ย66แต้มเกมล่าสุดบุกชนะกายารีมา 1-0 นะครับสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับขาดแค่ซิมงเคียเกมรับคนเดียวครับที่เหลือมิดฟิลด์จนถึงแดนหน้านี่แน่นปึกเลยครับมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างซันโรโตนาลีอิสเมลเบนนาเซอร์ฟรองเคสซีเย่นะครับจะเล่นตัวล่างหรือขยับไปตัวบนก็ได้ครับข้างบนมีบาฮิมดีอาสมีทั้งราฟาเอลเลอานะครับข้างหน้าเป็นโอลิเวียชิรูครับน่าจะรับโอกาสก่อนสลาตันอิบราฮิโมวิชเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างโบโลญญาครับ33แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตาไป 0-1 ครับข่าวดีคือนิโคล่าซานโซเน่ผลทดแบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับก็น่าจะมาเล่นร่วมกับโรเบโตโซเรียโนข้างหน้าเป็นมาโกอานาโตวิชนะครับเกมแรกที่เจอกันเอซีมิลานบุกชนะ 4-2 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มิลานเหนือกว่านะครับแน่นอนครับมิลานเล่นในซานซิโร่ครับลุ้นแชมป์เต็มตัวครับโดนนาโปลีโดนอินเตอร์ไล่จี้มานะครับเจอกับโบโลญญาที่ช่วงหลังมีกำลังเล่นได้อย่างแย่นะครับแพ้มา2เกมติดไม่ชนะมา4เกมหลังสุดนะครับเอาง่ายๆขนาดมิลานไปเยือนยังยิง4ลูกครับเกมนี้เล่นในซานซิโร่กำลังเน้นด้วยครับผมว่าน่าเชียร์ครับมิลาน1ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่2เชียร์บอลต่ออย่าง AC มิลานนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลต่อที่เข้าตาเหมือนกันครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสนะครับเวลา 2:15 ปอร์โต้ครับจะเปิดบ้านเจอกับซานตาคาร่าครับปอร์โต้เนี่ย นำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับ73แต้มเกมล่าสุดบุกชนะบาวิสต้ามา 1-0 ครับมี3แนวรุกก็คือฟาบิโอวิเอราโอตาวิโอแล้วก็เอวานิลสันนะครับเป็นตัวชูโรงฝั่งของซานตาคาร่าก็ต้องพึ่งลินคอนนะครับกองหน้าบราซิเลียนครับเกมแรกที่เจอกันปอร์โต้บุกถล่ม 3-0 ครับผมดูแล้วเนี่ยเกมเนี่ยปอร์โต้เล่นในบ้านนะครับเอาง่ายๆคะแนนเนี่ยจะว่าไปก็ไม่ถึงกับสบายใจนักนะครับเพราะว่าโดนลิสบอนไล่จี้มาแต่ว่าปอร์โต้ฟอร์มในลีกต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับนี่เล่นมา27นัดชนะ23เสมอ4ไม่แพ้ใครครับเกมนี้ผมว่าเป็นของง่ายด้วยครับปอร์โต้จะมี2ประตูให้เห็นแน่ครับคู่นี้เชียร์บอลที่เป็นต่ออย่างปอร์โต้นะครับน่าเชียร์มากๆครับปิดท้ายที่บอลเล็กอีกสักคู่หนึ่งนะครับจะว่าเล็กก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นลีกรองลงไปครับก็คือฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนะครับคู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนครับมิดทิลแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับซิลเคบอกนะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นมิดทิแลนด์ครับที่เป็นฝ่ายบุกชนะซิลคบอกมา 1-0 ครับตัวหลักๆของมิดทิแลนด์ชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับเอวันแดเปาลินโยจูเนียร์บรูมาโน่นะครับเจอกับซิลเคบอกที่น่าจะถอดใจไปแล้วนะครับแพ้3เกมติดก็ต้องพึ่งนิคลาสเฮเลนิอุสนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้มิดทิแลนด์เล่นในบ้านครับยังไงก็น่าเชียร์ครับผมว่าจะเบียดชนะได้แน่เพราะว่ามิดทิแลนด์แม้ว่าลุ้นแชมป์อาจจะเหนื่อยแต่ว่าต้องลุ้นรองแชมป์เป็นอย่างน้อยเพื่อไปแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นคู่นี้เชียร์บอลเป็นต่ออย่างมิดทิแลนด์นะครับสรุปค่ำคืนวันจันทร์ครับเอาง่ายๆทีมใหญ่เนี่ยผมชอบเอซีมิลานและปอร์โต้นะครับผมมองว่าจะชนะขาดส่วนบอลลีกรองลงไปหน่อยก็ชอบมิดทิแลนด์ในฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนะครับดูแล้วก็เป็นบอลต่อที่น่าเชียร์อีกครับสรุปวันนี้น่าเชียร์ในฟุตบอลที่เป็นต่อทั้งหมดนะครับเอาเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมแอดไลน์พักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับร่วมสนุกแล้วก็คอมเมนต์กันได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ